สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้อง ไปหาแมลงที่เพิ่นกินถั่วจ้าพี่น้อง ซึ่งหลายๆ คนในตอนนี้ประสบปัญหา คือว่ามีแมลงกินถั่ว แต่ว่าหาตัวบ่เจอ แมลงกินถั่วกับกินบวบเป็นชนิดเดียวกันจ้าพี่น้อง แต่ว่าเขาสิมากินเฉพาะกลางคืน กลางเว็นเขาสิบ่มากิน แต่ว่าแมลงกินแตงแล้วก็ฟักทองก็อีกชนิดหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง แตงกับฟักทองนี่คือเป็นแมลงอีกชนิดหนึ่งที่เขาสิมากิน อันตัวนี้สิเป็นแมงเต่าแตงตัวเหลืองๆ ตัวนี้เขาสิมากินตอนเช้ามืด เขาสิกินยามกลางเว็นให้เห็นๆ เลยจ้าพี่น้อง ตัวเหลืองๆ นี่ เขาเอิ้นว่าแมงเต่าแตง ตัวนี้สิมากินแตง แล้วก็สิมากินฟักทอง ตัวนี้คือสิมากินกลางเว็นให้เฮาเห็นๆ เลยจ้าพี่น้อง เฮาสิรู้ เฮาสิเห็นทันที เฮาสิรู้ทันทีเลยว่า เออ เป็นแมลงชนิดนี้ แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นปัญหา ตัวนี้หลายๆ คนอาจสิบ่สังเกต อาจสิบ่สังเกต คิดว่าสิเป็นแมลงชนิดเดียวตัวเดียวกัน มันบ่แม่นจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ลำไพพิสูจน์มา ซ้อมมา เป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือนแล้วจ้าพี่น้อง แม่ลำไพซ้อม แล้วก็สังเกต แล้วก็พยายามหาวิธี แล้วก็พยายามหาว่า เออ มันคือโตอีหยังที่มันมากินนี่ มันสิมากินเฉพาะกลางคืน ยามกลางเว็นนี่บ่เห็นโตมัน คันสิว่าหนอนมันก็บ่น่าจะใช่ เพราะว่าลักษณะการกิน การกินใบนี่ หนอนนี่เขาสิบ่กินถั่วน้อยจ้ะพี่น้อง หนอนตัวใหญ่ๆ นี่เขาสิบ่กิน ลักษณะกิน เขาสิบ่กินคือกัน เฮาสังเกตลักษณะการกินใบนี่ มันบ่แม่นลักษณะของบ้งจ้ะพี่น้อง บ้งนี่เขาสิบ่กินถั่วต้นน้อยเด้ เขาสิบ่กินถั่วต้นน้อย สิมีเฉพาะบ้งต้นน้อยๆ ที่มาขดอยู่นำใบ ที่มากินนำใบ นำโซมดอกเท่านั้นจ้าพี่น้อง หนอนนี่ แต่ว่าหนอนตัวใหญ่ๆ สิมากินใบให้แหว่งเป็น ให้แบบว่า ไอ้ยำมุ่นๆ ไว้น่ะแม่จ้าพี่น้อง แบบกิน กินจั่งใดล่ะ กินแบบว่าเพิ่นกินแบบว่าบ่กินคือหนอนน่ะแม่จ้าพี่น้อง แม่ลำไพนี่สิซ้อมเนาะจ้าพี่น้อง แม่ลำไพซ้อมมาโดนแล้ว ลักษณะการกินมันคล้ายๆ กับแมลงกิน แต่ว่ามันบ่เห็นตัวหนอน มันบ่มีตัวหนอน ยามกลางคืนลงมาเบิ่งก็บ่เห็นตัวหนอน เฮาสิมาบ่ท่วมจังหวะเขา มื้อนี้แม่ลำไพพิสูจน์ได้แล้วจ้าพี่น้อง แล้วก็แม่ลำไพได้วิธีจับแบบง่ายๆ แล้ว <laughs> บ่เล็ดลอดสายตาของแม่ลำไพไปได้แล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่ลำไพพาหา หาเบิ่งก่อน หาเบิ่งต้นที่เพิ่นกิน แม่ลำไพสิพาพี่น้องพิสูจน์เบิ่งว่ามันเป็นตัวหยังที่เพิ่นมากิน หลายๆคนก็เป็นปัญหาอยู่ในช่วงนี้ กินลักษณะการกินคือแมลงกิน กินเว้าๆแว่งๆ กินบ่คือหนอนกินเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าหนอนกินนี่เขาสิกินเบิดเป็นใบเป็นใบ เป็นกินเกลี้ยงไปเลยเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าหนอนกินนี่ แต่ว่าแมลงตัวนี้ก็สิกินแบบเว้าๆแว่งๆ กินแบบเป็นเศษเป็นหยัง กินแบบซ้ำๆนะจ้าพี่น้อง เป็นใบคล้ายๆกับเฮาขยำใบประมาณนี้แหมจ้าพี่น้อง นี่คือลักษณะการกินของแมลง นี่จ้าพี่น้อง คือลักษณะการกินตัวนี้แบบนี้ คือลักษณะของแมลงกินจ้าพี่น้อง นี่ สิเป็นซ้ำๆ สิเป็นแบบนี้ นี่คือแมลง แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเห็นตัวเพิ่น เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกำจัด สิกำจัดวิธีใด มื้อนี้แม่ลำไพสิพิสูจน์ ตรงนั้นแม่ลำไพรดน้ำแล้วมื้อเช้านี่ เพียงแต่มีอุปกรณ์จ้าพี่น้อง อุปกรณ์ก็คือนี่ล่ะ กวดน้ำ เดี๋ยวแม่ลำไพสิพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้อง ว่าตัวหยังมันมากินแล้วกำจัดแบบใด ปลูกใส่กระถางจั่งซี้แฮ่งกำจัดง่ายจ้าพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง นี่ เขาสิมากิน เขาสิบ่เบิดภายในคืนเดียวจ้าพี่น้อง เขาสิกินแบบนี้ แต่ว่าถ้าปล่อยไว้อีกคืนหนึ่งหรือสองคืน เหลือแต่ตอจ้าพี่น้อง วิธีพิสูจน์หา วิธีหาตัวแมลงก็บ่ยากจักเม็ดจ้าพี่น้อง เทน้ำลงไปจ้ะ เทน้ำลงไป นี่คือวิธีหาตัวแมลงจ้ะพี่น้อง นี่คือวิธีหาตัวแมลง ต้นบวบก็คือกันจ้าพี่น้องนี่ เฮาสิเติมน้ำลงไป นี่คือตัวศัตรูพืชจ้าพี่น้อง นี่เขาขึ้นมาแล้ว นี่ ถ้าเขาถืกน้ำเขาสิขึ้นมา พี่น้องสังเกตดีๆเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องสังเกตดีๆ ถ้ากระถางใดมีฮอยกินแบบนี้ คือพี่น้องเอาน้ำมาเทใส่เลยจ้าพี่น้อง พี่น้องมารดน้ำ พี่น้องสังเกตเบิ่งเพิ่นสิขึ้นมาจากดินจ้า นี่คือแมงขี้ไห่ บ้านเฮาสิเอิ้นแมงจีนูนเนาะจ้าเนาะ บ้านเฮาสิเอิ้นแมงจีนูน หรือว่าแมงขี้ไห่นี่ล่ะ นี่ล่ะจ้าพี่น้อง วิธีพิสูจน์ ตื่นเช้ามาถ้าพี่น้องเห็นใบเว้าๆแว่งๆแบบนี้ คือพี่น้องเอาน้ำมาหดเลยจ้าพี่น้อง เอาน้ำมาหดเหง้า เดี๋ยวเขาถืกน้ำเขาสิขึ้นมาเองจ้าพี่น้อง นี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เฮาสิจับแล้วก็ทำลายเขา สิเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดกับเขาโลดจ้าพี่น้อง บัดทีนี้ ถ้าเขาออกมาแล้ว <laughs> นี่คือวิธีหาตัวที่ว่าเพิ่นกิน เพิ่นสิกินเฉพาะบวบกับถั่วจ้าพี่น้อง เพิ่นสิกินเฉพาะบวบกับถั่วตัวนี้ แตงเพิ่นสิบ่กินเด้อจ้าพี่น้อง แมงขี้ไห่หรือว่าแมงจีนูนบ้านเฮานี่ เพิ่นสิบ่กิน เพิ่นสิกินเฉพาะถั่วกับบวบ แต่ว่าถ้าเป็นแมงเต่าแตงเพิ่นสิกินแต่แตงกับฟักทอง อันนี้เราต้องแยกจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นสิมากินยามกลางเว็น เราต้องแยกต้องศึกษาต้องเรียนรู้เกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับแมลงถ้าเราเฮ็ดเกษตรนี่ เราต้องศึกษาจ้ะ ศึกษาเกี่ยวกับโรคกับแมลง ถ้าเราบ่ศึกษาถ้าเราบ่ทันเพิ่น เราก็บ่สามารถสิเฮ็ดเกษตรให้สำเร็จผลให้ได้กินหมากกินผลได้ซื้อได้ขายได้จ้ะพี่น้องตัวนี้คือสำคัญปัญหาใหญ่ของเกษตรกรเลยจ้ะพี่น้องปัญหาใหญ่ของชาวเกษตรเลยจ้ะ อันนี้ก็คือปัญหาแม่ลำไพแก้ปัญหาได้แล้ว บ่ได้ตกใจแล้วจ้ะบัดนี้มื้อเช้านี้แม่จัดไผลำไพจัดการแล้วจ้ะนี่ตัวนี้ เพิ่นสิมาอยู่ตื่นเช้าขึ้นมาถ้ามาสังเกตเห็นถ้ามีฮอยกินใบ คือเฮามาสังเกตเห็นแล้วก็คือจัดการเลยจ้ะพี่น้องคือเอาน้ำมากอกลงในกระถางเลยเพิ่นสิดีดดองขึ้นมาเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นสิไต่ขึ้นมาจากดินทันทีเลยเฮาก็ จับบี้ถิ่มจ้ะพี่น้อง นี่คือวิธีกำจัดแบบง่ายๆวิธีหาแมลงแบบง่ายๆ เขาสิบ่หลายดอกจ้ะพี่น้อง ส่วนมากก็จะบ่หลายเฮากำจัดแค่นี้ก็ได้จ้ะพี่น้องบ่ค่อยหลายจ้ะพี่น้องบ่ค่อยหลายหรือว่าถ้าผู้ใดมีเวลาถ้าอยู่กับฮั้วกับสวนอีหลีก็ มาส่องเบิ่งกลางคืนก็ได้จ้ะพี่น้องมาส่อง กำจัดเอาแบบนี้กำจัดง่ายจ้ะพี่น้องแมลงพวกนี้เขากำจัดง่ายเขาสิบ่คือหนอน บ่คือหนอนหนอนนี่ถ้ามีเนี่ยคือระบาดหนักถ้ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแบบนี้จ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าแมลงพวกนี้ถ้าเฮามาจับออกแล้วก็คือแล้วจ้ะพี่น้อง ก็คือแล้ว กำจัดง่ายๆจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็ให้พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งได้จ้าเด้อพี่น้อง พี่น้องพิสูจน์เบิ่งไปพิสูจน์เบิ่งถ้าปลูกถั่วใส่กระถางหรือว่าใส่ดินก็เฮ็ดได้จ้ะพี่น้องแต่ว่า แม่ลำไพว่าถ้าใส่ดินถ้าเฮารดน้ำนี่บริเวณกว้างเว้าง่ายๆก็คือ บริเวณน้ำที่เขาสิขังโอกาสที่น้ำสิขัง มันบ่มีเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาใส่กระถางเวลาเฮาเทน้ำลงน้ำเพิ่นสิขังน้ำเพิ่นสิขังบัดทีนี้เพิ่นสิลอยขึ้นมาเลยจ้ะแมลงแต่ว่า ถ้าเฮาปลูกใส่ดินบริเวณกว้างๆอันนี้ก็คือต้องหาวิธีใหม่แล้วจ้ะพี่น้องหาวิธีใหม่แล้วแต่ว่าพิสูจน์ได้แล้วจ้ะพี่น้องแม่ลำไพพิสูจน์ได้ ว่าคือเขาเป็นแมงขี้ไห่หรือว่าแมงจีนูนนี่ล่ะที่เขามากินกลางคืนเขาสิมากิน ถั่ว แล้วก็กินบวบเขาสิกินสองชนิดแค่นี้เขาสิกินสองอย่างแค่นี้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้ากินกลางเว็นนั่น คือแมงเต่าแตงจ้ะพี่น้องแมงเต่าแตงมากินกลางเว็นเขาสิมากินบักแตงกับ ฟักทองสองอย่าง กลางคืนสิมากินถั่ว กับกินบวบ ก็สิเป็นอีกชนิดหนึ่งอันนี้แม่ลำไพพิสูจน์ แล้วก็หาวิธีการกำจัดแบบง่ายๆได้แล้วจ้าพี่น้อง แม่ลำไพบ่ได้ตกใจแล้วบัดนี้ถ้ามีเวลาก็คือมาส่องกลางคืนเทื่อนึง ยามมื้อเช้ามาเฮาก็มาเอาน้ำกอก หดน้ำรดน้ำเอาน้ำขังกระถางให้เขาลอยขึ้นมาให้เขาดีดออกมาให้เขาฟูขึ้นมาเราก็จับเขาไปบี้ทิ้งจัดการเขาแค่นั้นแหละจ้าพี่น้องวิธีกำจัดก็ง่ายๆเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีหรอกถ้าบ่จำเป็นเนาะเฮาก็บ่ปลูกหลายเฮาก็ปลูกใส่กระถางแค่นี้เฮาก็หาวิธีแบบง่ายๆแบบปลอดสารแค่นี้แหละจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ เอาให้พี่น้องเอาไปพิสูจน์เบิ่งจ้าไปเฮ็ดลองเบิ่งได้จ้าพี่น้องไปซ่อมเบิ่งไปสังเกตเบิ่งไปพิสูจน์ลองเบิ่งว่าสิแม่นความแม่ลำไพบ่จ้าพี่น้องเบิ่งดู น้องหมา <laughs> ขันมาก็มานำจ้าพี่น้อง ขอบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าที่เขามารับชมที่เขามาติดตามช่องแม่ลำไพจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ